นมเหนียวชาเขียวนะคะ มันหนืดหนืดยังคะทุกคน กินดูมันจะหวานขนาดไหน มีนมอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วพอรอให้มันละลาย มางานกีฬาสีนะคะ ทุกคนเสียงก็เลยจะเป็นเสียงเชียร์กีฬา แทรกเข้ามานะ เดี๋ยวมาลองชิมดูค่ะ มาชิมดู ชาเขียว เหนียวนะคะ ชาเขียวเหนียว
นะครับเป็นไงอยู่ข้างก็ดูแลนะครับดูแล
เหนียวจนดูดไม่ขึ้นค่ะ
ทุกคน ทุกคน ร่วมเลย ครับ ดูบอลนะครับดูลูกกรรมการครับ
มีช้อนให้ด้วยนะคะ มีช้อน หวานมากค่ะ หวานมาก มันนมเหนียวจนมันตันหลอดนะคะ ดูดไม่ขึ้นค่ะ หวานมันค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบ
เลยเป็นการเสียเวลานะครับ
หวานมากๆ ก็ต้องแบบนี้นะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณครูไก่เตรียมลูกเปตองให้น้องเปตองด้วยนะครับ
นมเหนียวนะคะ
คุณครูไก่คุณครูไก่ ลูกเปตองด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะ
น่าจะอยู่ที่สนามแล้วนะครับ